สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงสินค้ามาแรงในปีนี้นี่นะคะ สินค้าตัวนี้ก็คือกรอง FLEX นะคะ สินค้าที่ท้ายปีนี้เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะกรอง FLEX ตัวนี้นะคะ มีหลายคนถามมาเยอะมาก ถามว่าตัวเนี้ยรับ boost ได้เท่าไหร่ทน boost ได้เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์กันนะคะ กับรถบ้านๆของช่างอั๋นทำเทอร์โบของเราเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นรถของอั๋นเองให้อั๋นโปรโมทนิดนึงว่ารถคันนี้ทำอะไรมาบ้างนะคะ
ใช่ครับ
ให้เจ้าตัวพูดเองดีกว่าโอเค
คันนี้ก็มีเทอร์โบท่อไอเสีย remap แก้วาล์วคลัตช์ครับผม เป็นกรองเดิมของ FLEX อยู่ครับ
อันนี้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะเพิ่งจะออกมาเมื่อไหร่อ่ะ
เพิ่งออกมาได้เดือนเดียว
ป้ายแดงเลยนะทำรถมาขนาดนี้แล้ว แต่สงสัยอยู่เหมือนกันว่าแล้วทำไมกรองถึงไม่เปลี่ยนเป็นกรองเปลือย
ก็ขับใช้งานกับต่างจังหวัดมีเศษหินเศษฝุ่นครับผม เยอะที่ต่างจังหวัดทางลูกรังอย่างเงี้ย ก็เลย save ตัวเองก็คือเอากรอง FLEX ดีกว่า นี่ใช้จริงๆครับ
นี่ใช้จริงนะ
ใช้จริงนี่ดำแล้ว เดี๋ยวเบิกใหม่
เดี๋ยวเบิกใหม่เดี๋ยวให้ของใหม่ไปอันนี้เลย
เดี๋ยวให้ของใหม่ไปหน้านะ
นี่โอเคก็คือแรงเหมือนเดิมต่อให้ไม่ใช่กรองเปลือยก็คือแรงเหมือนเดิมถูกไหม
แรงเหมือนเดิม ใช่ครับ ใช้ boost อยู่50ครับผมคันนี้
โอ้ใช้ boost 50เลยเหรอ
ครับ
อ๋ออันนี้ใช้เทอร์โบรุ่นไหนนะเนี่ย
ใช้เป็นตัวของ ตัวปาก42ครับผม ของ FLEX ครับผม
ปาก42โอเค
สูตรผมเองสูตรผมเอง
เดี๋ยวจะไปทดลองกันนะคะเหยียบให้เต็มที่นะใช้ boost ให้เต็มที่กับรถใช้งานคันนี้นะคะ ว่ากรองเดิม FLEX เนี่ยนะคะ จะทนต่ออานุภาพการทำลายล้างของ boost รถคันนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะ โดยการทดสอบรอบแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นกรองเดิมของ FLEX นะคะกับ 1.9 2020 คันนี้นะคะ ที่เน้นใช้งานนะคะ ตอนนี้รถก็พร้อมแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปดูการทดสอบกันเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวมาดูรถ 1.9 2020 ครับ รถช่างประกอบเทอร์โบเองครับผม มาดูว่าจะแรงแค่ไหนครับ
มัน
มา
โอเค ก็ลองในรถ 1.9 2020 ของอันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพกรองกันว่าเป็นยังไงอ่ะ อันแกะให้ดูหน่อย
มา
โอเค บูทเท่าไหร่คะเมื่อกี้ เหยียบไปเท่าไหร่
อ้าวลืมดูตรงนั้นเดี๋ยวไปดูในวิดีโอกันนะครับผม <laughs> ลืม
แต่เหยียบเต็มที่ใช่ไหม
เต็มที่ครับ
มาดูพังไหม ยับไหม กรองวันนี้นะคะ คืออันเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ทุกวันนะคะ แล้วก็วันนี้เราเอามาลองหนักๆอีกครั้งหนึ่งดูสภาพกรองหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะไม่เป็นอะไรเลย อันนี้แกะมาให้ดูยังอุ่นๆอยู่เลยนะ
<laughs>
สภาพผ้าทุกอย่างปกตินะคะ ก็มั่นใจได้ ทีนี้ลองในรถใช้งานบ้านๆแบบนี้ไม่สะใจไปลองบนรถแข่งกันดีกว่าไปเลยค่ะ
จะมาลองกันให้ดูครับกับรถแข่งจะเป็นยังไง
จะเหลืออัน
เหลือครับเหลือมันต้องเหลือสิ <laughs> เดิมไม่ใส่กรองครับผมเดิมดูดสดๆเนี่ยครับ
แต่ว่าอันนี้เราอยากทดลองกับรถแข่งที่ใช้บูชจัด modify มาเยอะๆเนี่ยสภาพกรองจะเป็นยังไงนะคะเราก็เลยทำการเปลี่ยนชุดกรองใส่เป็นกรองเดิมแทนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไงทนไหวไหมเดี๋ยวเหยียบให้มิดเหยียบให้เต็มที่เลย
หาแต่เนี่ยอยากเขาโอ้ย นี่ในป่าเนี่ยที่นั่งขับรถได้อยู่ <laughs> ไม่ใช่แค่ขา มา งานเพื่องานเพื่อโบนัส
ลองเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันว่าสภาพเป็นยังไงยังดีอยู่ไหมอันนี้ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ นี่โอเคอ่ะ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะบูทเท่าไหร่อ่านเมื่อกี้
บูท40ครับผม
บูท40นะคะทำไมรถแข่งคันนี้ถึงบูท40อันอธิบายนิดนึงคนดูจะได้เข้าใจ
เทอร์โบลูกนี้มันใบแค่48เองครับก็รถแข่งเขาใช้อยู่ประมาณ53 54
โอเคก็คือสรุปได้ว่ากรอง FLEX นะคะทดลองทั้งในรถบ้านที่เน้นใช้งานก็ถือว่าทน boost ได้ดีเลยทีเดียวนะคะส่วนมาลองในรถแข่ง FLEX คันนี้ของเรานะคะก็ทน boost ได้ดีเหมือนกันนะคะอันนี้ก็หลายๆคนก็คงหายคาใจแล้วนะคะว่าจะมีปัญหาเรื่องบุบเรื่องยุบอะไรหรือเปล่าก็อันนี้สบายใจได้นะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาตามข้อมูลที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะหรือว่าสามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายของเราได้ทั่วประเทศเลยนะคะยังไงก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ของคนไทยไว้กับลูกค้าทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ